รายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา สายงานบริหารสถานศึกษาครั้งที่ 2 ปีงบประมาณ 2564 โดยนายนวชน วังทะพันธ์ รักษาการผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองห้าง เครือข่ายบ้านแก้งหนองสัง โรงเรียนบ้านหนองห้างศรัทธาราษฎร์พัฒนา มีเขตพื้นที่บริการ 2 หมู่บ้าน คือบ้านหนองห้างและบ้านดอนสักทอง ตำบลหนองสัง อำเภอนาแก ปีการศึกษา 2564 มีนักเรียนทั้งหมด 50 คน ครูประจำการ 3 คน ธุรการ 1 คน ด้านที่ 1 นโยบายและการบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนยึดหลักการมีส่วนร่วมของครู บุคลากร ผู้ปกครองและชุมชน โดยมีจุดเน้นที่คุณภาพผู้เรียนเป็นสำคัญ จัดการเรียนรู้แบบบูรณาการภายใต้สถานการณ์โควิด -19 ด้านที่ 2 การบริหารจัดการเรียนรู้ โรงเรียนจัดการเรียนการสอนที่สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน และความต้องการของชุมชน ด้วยวิธีการผสมผสานระหว่างออนไลน์กับ on hand ปิดโรงเรียนแต่ไม่ปิดการเรียนรู้ กำหนดนโยบายให้ครูปรับเปลี่ยนการจัดการเรียนรู้ และการมอบหมายงานให้มีกิจกรรมที่หลากหลาย เน้น4วิชาหลักคือ ภาษาไทย คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และภาษาอังกฤษ บูรณาการวิชาการอื่นๆ โดยการเรียนรู้จากกิจกรรมในชีวิตประจำวัน พร้อมให้คำแนะนำผู้ปกครอง ในการมีส่วนร่วม จัดการเรียนรู้ให้กับบุตรหลาน ด้านการประเมินคุณภาพผู้เรียน ใช้วิธีการที่หลากหลาย ตามบริบทของการเรียนสาระการเรียนรู้ และคำนึงถึงความแตกต่างและความพร้อมของผู้เรียน ด้านที่ 3 การบริหารจัดการงานทั่วไปของสถานศึกษา 1. คณะครูได้ออกเยี่ยมบ้านและติดตามการเรียนรู้ของนักเรียน พร้อมจัดทำสารสนเทศเพื่อคัดกรองและให้ความช่วยเหลือผู้เรียนเป็นรายบุคคล 2. ด้านบริหารจัดการอาคารสถานที่ ได้ปรับปรุงอาคารเรียนภูมิทัศน์ และจัดบรรยากาศให้พร้อมในวันเปิดเรียนตามปกติ ภายหลังสถานการณ์โควิดคลี่คลาย ด้านที่ 4 การพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ ได้เรียนรู้ด้วยตนเองเพื่อพัฒนาความรู้และทักษะ ให้สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดประโยชน์สูงสุด พร้อมเป็นแบบอย่างแก่คณะครู นักเรียน ผู้ปกครองและชุมชน พร้อมแสวงหาเครือข่ายการพัฒนาโรงเรียน โดยเฉพาะการใช้และแบ่งปันข้อมูล การปฏิบัติงานโดยร่วมมือกับโรงเรียนบ้านนาทุ่งมั่ง และโรงเรียนอื่นๆ ด้านที่ 5 ผลงานที่น่าภาคภูมิใจ ได้มีส่วนร่วมในการจัดการเรียนรู้ ทั้งในบทบาทของรักษาการผู้อำนวยการ และหน้าที่ครูผู้สอนในระดับชั้นป.5 พร้อมการสร้างเครือข่ายความร่วมมือกับโรงเรียนบ้านนาทุ่งมั่ง เพื่อพัฒนาความรู้ แบ่งปันประสบการณ์ ช่วยเหลือซึ่งกันและกันในการทำงาน พร้อมแบ่งปันทรัพยากรในการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาที่เหมาะสมกับการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ภายใต้สถานการณ์โควิด -19 ด้านความสัมพันธ์กับชุมชน โรงเรียนได้รับความอนุเคราะห์จากชุมชน ที่เห็นความสำคัญและความมุ่งมั่นในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของเด็ก โดยการนำของคณะครู ผู้นำชุมชนทั้งสองหมู่บ้าน และชาวบ้านผู้มีจิตศรัทธา ได้มอบเงินเพื่อการปรับปรุงห้องเรียนเก่าให้เป็นห้องประชุม เพื่อใช้ในกิจการของโรงเรียน และให้บริการแก่ผู้ปกครองและชุมชน โดยไม่ใช้งบประมาณของทางราชการแต่อย่างใด ด้วยความมุ่งมั่นและความตั้งใจในการทำงาน ขอเวลาอีกไม่นาน เราจะผ่านโควิด -19 ไปด้วยกัน ขอขอบคุณครับ
เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน แล้วแผ่นดินที่งดงามจะคืนกลับมา